คนเราเนี่ยนะไม่มีเงินไม่มีกินพอว่าแต่ถ้าไม่มีอนาคตมองทางไหนมืดมนร้ายแรงสุดแล้วแต่นั่นไม่ใช่ราศีนี้ครับผมกำลังพูดถึงดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาตามข้อมูลที่ปรากฏหน้าจอนี้เลยครับท่าน ตามปกติทุกๆปีเดือนพฤศจิกาธันวาการเงินราศีกรกฎจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหตุผลตามหลักโหราศาสตร์ท่านดูภาพประกอบเพื่อความเข้าใจนะครับเหตุผลของการทำนายอักษรลอลิงหมายถึงลัคนาจุดตั้งต้นตำแหน่งเกิดทวนเข็มนาฬิกาหรือเวียนทางซ้ายนับไปครับจากเรือนตนุลัคนาก็กระดุมพระไม่ใช่กระดุมชีนะเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินและสหัชชะก็มาถึงเรือนพันธุจะเห็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่และหมายเลขหกกระจุกรวมกันอยู่ตามเส้นทางการโคจรดวงดาวทุกๆปีดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคนราศีกรกฎจะเข้าเรือนพันธุตั้งแต่กลางเดือนตุลาและลากยาวไปถึงเดือนพฤศจิกาพันธุแปลว่าญาติพี่น้องครอบครัวบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอาชีพการงานที่ทำและความมั่นคงโหราศาสตร์จะแปลประมาณนี้นะครับดาวอาทิตย์เข้าพันธุดาวอาทิตย์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นพันธุน่าจะดีน่าจะหมายถึงการเงินมั่นคงแต่ประเด็นคือดาวการเงินเข้าพันธุของคนราศีกรกฎดาวการเงินดวงนี้ก็ไปได้ตำแหน่งมาตรฐานเสียที่สุดนั่นคือเป็นนิจหรือคือดาวอาทิตย์เสื่อมดาวอาทิตย์อับแสงดาวการเงินเสื่อมดังนั้นวิถีปกติของทุกๆปีดาวอาทิตย์เข้าพันธุราศีกรกฎถ้าทำธุรกิจอาชีพอิสระตุลาพฤศจิกาทุกปีราศีกรกฎจะนั่งแกลวกายหน้าผากนอนอยู่บ้านเพราะไม่มีงานหรือมีงานแต่ไม่ได้เงินส่วนคนทำงานประจำก็ไม่ได้ต่างกันครับการเงินจะฝืดเคืองหรือได้เงินมาก็เหมือนเป็นเงินปลอมเห็นเงินเห็นยอดแต่ใช้ไม่ได้ต้องไปจ่ายดอกต้องใช้จ่ายหนี้เขาหรือไม่ก็เสียรู้คนโดนหลอกเสียเงินตามความหมายดาวอาทิตย์เรือนพันธุมาตรฐานเสียที่เรียกว่านิจซึ่งตรงกันข้ามกับอุดหรือมหาอุดอันนี้ที่พูดมานี่หมายถึงปีก่อนๆสำหรับปีนี้ไม่ใช่ถือเป็นข้อยกเว้นครับเดือนพฤศจิกายนนี้ราศีกรกฎฟังดีๆฟังดีๆปีนี้การเงินท่านจะดีมากแม้ว่าดาวอาทิตย์ยังโคจรเข้าเรือนพันธุเป็นมาตรฐานเสียเป็นนิจเหมือนเดิมก็ตามกฎโหราศาสตร์เขามีข้อยกเว้นมาตรฐานนิจคือดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าเข้าเรือนราศีตุลแล้วดาวเจ้าเรือนราศีตุลนั่นคือดาวศุกร์หมายเลขหกเนี่ยโคจรไปได้มาตรฐานดีความเป็นนิจของดาวอาทิตย์จะสิ้นสุดหรือเรียกว่านิจฟื้น กลายเป็นตรงกันข้ามดาวอาทิตย์เป็นอุดนิดคือเสื่อมตกต่ำส่วนอุดเนี่ยคือความสว่างคือสูงส่งพฤศจิกาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนราศีตุลสถิตบ้านตัวเองคือสถิตราศีตุลดาวศุกร์เป็นเกษตรไปได้มาตรฐานดีตรงตามกฎเกณฑ์ตรงตามข้อยกเว้นพอดิบพอดีด้วยเหตุผลตรงนี้เดือนพฤศจิกายนอีกเดือนที่ดีถ้าเว้ากันซื่อๆพูดกันตรงๆต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในรอบปีสำหรับราศีกรกฎราศีที่สะบักสะบอมมากที่สุดในสิบสองราศี ขยายความต่อคือเดือนเดียวกันนี้ดาวใหญ่ดาวสำคัญคือดาวพฤหัสบดีก็เสริฐข้ามราศีมาเกาะกุมตำแหน่งเกิดดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่คือคนอุปถัมภ์ดาวพฤหัสมากุมลัคนาตั้งแต่เดือนที่แล้วไล่เลียงต่อๆกันไปก็ประมาณสามเดือนดาวพฤหัสมาทดลองงานราศีกรกฎลำบากเจอปัญหาทุกข์ยากดาวพฤหัสตำแหน่งนี้ทำให้มีคนอุปถัมภ์ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นครับฉันจะทำตรงนี้จะรอดไหมวะฉันจะไปตรงนั้นเอ๊จะไปได้หรือเปล่ายืนยันยืนยันย้ำชัดไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟทำอะไรได้หมดตอนเริ่มต้นลงมืออาจจะไม่มีใครมองไม่เห็นใครแต่พอท่านลงมือปุ๊บเจอปัญหาเจอวิกฤตอิทธิพลดาวพฤหัสจะทำให้ท่านเจอคนช่วยเจอคนอุปถัมภ์พาไปถึงฝั่งถึงเป้าหมายที่ตั้งใจสู่ปลายทางที่ใฝ่ฝันดังนั้นนะถ้าท่านคือราศีกรกฎตัวจริงเสียงจริงไม่ได้มโนไปเองนะครับตอนนี้คิดอยากทำอะไรก็รีบทำอย่าไปกลัวกับดาวพฤหัสดวงเดียวกันนี้โหราศาสตร์ยังแปลว่าความมั่นคงเมื่อโคจรกุมลัคนาแล้วก็ไปได้มาตรฐานดีที่เป็นมหาอุดคือที่สุดของที่สุดแห่งความสว่างสูงสุดอันจะทำให้ราศีกรกฎตั้งหลักตั้งตัวได้มั่นคงได้ในช่วงนี้ เดือนเดียวกันนี้ดาวอังคารหมายเลขสามโคจรเข้าเรือนปุตตะคำว่าปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องหรือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และการเริ่มต้นเดือนที่แล้วนะครับดาวดวงนี้เสียเรียกว่าประเกษตรสังเกตตัวเองดูครับเดือนก่อนนี้ลูกน้องบริวารมีปัญหามีประเด็นถ้ามีลูกไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชายนี่ก็เหมือนกันเลยสร้างปัญหาหาปัญหามาให้บอกแม่แม่แม่ ไอโฟน สิบเจ็ดหนูเมื่อไหร่จะได้แม่รับปากแล้วนะเนี่ยเพื่อนเพื่อนหนูเขามีกันหมดแล้วเหลือหนูคนเดียวเมื่อไรแม่จะซื้อตะโกนโวกเวกโวยวายไม่รู้ใครเป็นแม่ใครเป็นลูกความคิดใหม่ๆก็ไม่มีมองไม่เห็นทางออกที่สำคัญเลยนะดาวอังคารดวงนี้ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานพอเดินเสียปั๊บการงานก็หยุดชะงักสิมีปัญหาติดขัดไม่ขยับเขยื้อนเลยล่ะนั่นคือเดือนที่แล้วอีกเช่นกันครับพอมาเดือนนี้ดาวอังคารเดินดีมาตรฐานดาวดีนั่นคือเป็นเกษตรลูกน้องบริวารเข้าใจเรามากขึ้นพร้อมช่วยงานเต็มที่แบบประมาณว่าลุยไหนลุยกันทำอะไรทำด้วยกันพร้อมจะอดอิ่มด้วยกันการงานก็ลื่นไหลความคิดความอ่านตะกอนมันตีบตันตอนนี้เดือนนี้ไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดินความคิดเนี่ยปลอดโปร่งโปร่งใสอะไรที่เป็นปัญหาแป๊บเดียวเองมองเห็นทางออกมองเป็นฉากเป็นตอนว่างั้นยังไม่หมดแค่นี้นะยังที่เกริ่นนำตอนต้นไม่มีเงินไม่มีกินเครียดปะล่ะเครียดที่สิ่งที่เครียดยิ่งกว่าคือ ถ้าไม่เห็นทางออกไม่เห็นทางไปไม่เห็นอนาคตถ้าหยุดเวลาได้นะเวลาเครียดเนี่ยจะขอหยุดก่อนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อคุณหยุดเวลาแป๊บได้ไหมเอาเข้าจริงก็อย่างที่รู้แหละใครจะไปหยุดเวลาได้ Who stop the time พรุ่งนี้เช้าขึ้นมาก็อยากฆ่าตัวตายพอมาเดือนนี้นะดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์เดินมารวมกันในเรือนพันธุอย่างที่ผมนำเรียนดาวอาทิตย์เป็นนิจฟื้นเทียบเท่ามาตรฐานมหาอุดการเงินก็สว่างรุ่งเรืองดาวพุธดาวศุกร์หมายถึงสังคมหรือความหลากหลายทั้งหมดส่งผลให้ราศีกรกฎจะได้เงินแบบไหลมาเทมายิ่งถ้าท่านทำการค้านะไตรมาสสุดท้ายปลายปีเนี่ยบริษัทองค์กรหลายแห่งเงินหมดเงินหมดไม่มีงานแต่ราศีกรกฎไม่ใช่ค้าขายกำไรดีมองเห็นทางมองไปทางไหนก็เห็นแต่เงินวิ่งมาหาวิ่งมาชนและที่สุดของที่สุดกลุ่มดาวนี้ในเรือนพันธุทำให้ราศีกรกฎเห็นแสงสว่างทางสว่างมองเห็นอนาคตยิ่งเรื่องทำมาหากินมองเห็นโอกาสใหม่นำพาชีวิตท่านเข้าสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายเหมือนอย่างที่ตั้งใจสรุปความคือเดือนนี้ราศีกรกฎดวงดีมองเห็นโอกาสและช่องทางสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน ความรักครอบครัวคนมีคู่ก่อนหน้านี้พอเกิดปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินผัวเมียคุยกันบางครั้งบางทีอาจจะไม่พอไม่เห็นทางออกเพื่อนำพาครอบครัวฝ่าวิกฤตผ่านปัญหาผัวเราก็ไปขอคำปรึกษากับญาติเมียเราไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนกับคนรู้จักที่พอจะมีฐานะเราสองคนเห็นว่าคนนี้น่าจะมีช่องทางพอช่วยเหลือเราได้นั่นแหละครับปัญหาของเดือนนี้เลยพอคนนอกบ้านรับรู้ปัญหาเราก็ทำทีทำท่าเห็นใจบอกไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวน้องช่วยเองเดี๋ยวพี่ช่วยเองเราสองคนก็มีความหวังสิแต่คำว่าช่วยของเขาเนี่ยก็ดึงราศีกรกฎและทุกคนในครอบครัวเนี่ยให้เข้าฝึกอบรมหลักสูตรเทรดเงินหลักสูตรขายตรงไปไปมาๆแล้วอาจจะทำให้ท่านเสียเงินเสียเวลาซ้ำเติมวิกฤตหนักเข้าไปใหญ่ดังนั้นเรียนเตือนครับถ้าก่อนหน้านี้รับความช่วยเหลืออะไรจากใครยังไงก็ตามเรื่องไหนอะไรไม่ใช่ตัวตนถอนตัวด่วนครับหรือรับแค่บางส่วนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ คนโสดราศีกรกฎกลางเดือนนี้ญาติญาตินัดเจอหรือมาเจอกันด้วยเหตุบังเอิญแล้วท่านก็จะเจอคนถูกใจแค่แวบแรกแวบเดียวโหคนนี้ใช่เลยสำคัญครับมองแล้วเป้าหมายยิ้มให้แล้วก็เข้ามาคุยได้คุยได้พูดยิ่งมั่นใจคนนี้แหละเหมือนผูกพันกันมานานตกหลุมรักเต็มเปาแต่สวรรค์ไม่เป็นใจครับคุยไปคุยมาบอกอ้าวนึกว่าจำกันได้เราโอไงศักดิ์เป็นหลานแกหรือไม่ก็ฉันเป็นน้าแกนะเคยอยู่บ้านเดียวกันตอนแกเข้าป สามเนี่ยฉันจำแกได้แกจำฉันไม่ได้เลยอ่ะเป็นงั้นไปญาติกันนี่หว่า สุขภาพอุบัติเหตุ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้แหลมและมีคมที่ใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ไม้บรรทัดเหล็กกรรไกรมีดคัตเตอร์ไขควงที่เปิดกระป๋องใช้ให้ถูกทางใช้ให้ถูกประเภทนะครับบาดแผลเลือดไหลอย่างน้อยเนี่ยห่อเลือดเพราะเอาไขควงไปงัดกระป๋องอาหารงัดฝาเบียร์ใบมีดคัตเตอร์ก็หยิบมาแงะเปิดด้านหลังโทรศัพท์เครื่องเก่าประมาณนี้ แนวทางเสี่ยงโชคหนึ่งพฤศจิกาหมายเลขนำโชคเกี่ยวกับเพื่อนสนิทคนที่แต่งตัวเก่งๆคนที่ดูแลตัวเองหรืออย่างน้อยเนี่ยรักความสะอาดมากไปไหนมาไหนไปแป๊บเดียวต้องอาบน้ำต้องล้างหน้าคนคนนี้ไม่ได้จำกัดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สามท่านนิสัยประมาณนี้ดูสิครับว่ารถที่เขาใช้เนี่ยหมายเลขทะเบียนอะไรนำเอาสองตัวสามตัวมาเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้ครับแต่ถ้าบุคคลคนนี้ไม่มีรถก็โทรศัพท์มือถือครับหมายเลขอะไรเลขท้ายเหมือนกันครับเอาสองตัวสามตัวเนี่ย ส่วนรอบกลางเดือนสิบหกพฤศจิกาถ้าสะสมเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเหรียญตะกรุดตะกรุดเก็บไว้ที่ไหนเอ่ยลองเปิดดูลองพิจารณาดูทีละชิ้นทีละองค์พลิกซ้ายพลิกขวาไม่ต้องถึงขนาดดูคงดูขอบอย่างเขาว่านะดูแค่พระเครื่องเครื่องรางของขลังแล้วท่านจะเจอหมายเลขนำโชคอยู่กับพระเครื่องอยู่กับเครื่องรางนะต้องเป็นหมายเลขเด่นๆนะครับตัวเลขเด่นๆเลยนั่นแหละคือหมายเลขนำโชคสำหรับงวดนี้ครับ แนวทางทำบุญเสริมชะตาดวงดาวสำคัญคือดาวพฤหัสบดีแนะนำสร้างบุญสร้างกุศลสร้างถาวรวัตถุสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปทำบุญตามกำลังวันเกิดจะส่งผลให้ชีวิตราศีกรกฎมั่นคงยั่งยืนสำคัญเหนืออื่นใดมองเห็นหนทางก้าวสู่ความสำเร็จท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังไม่รวยสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือกำลังมองหาทางออกชีวิตต้องการความมั่นคงผมแนะนำบริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำเพียงอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงได้จริงอันบ่มเพาะจากความรู้ประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้เก้าข้อใหญ่ๆด้วยกันครับข้อที่หนึ่งท่านจะได้รู้ว่าความสามารถแท้จริงของท่านนั้นคืออะไรนำเรียนว่าหลายท่านไม่รู้ตัวเองเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีความสับสนตรงนี้หมดไปได้แน่นอนถ้าท่านเลือกใช้บริการนี้เพราะโหราศาสตร์จะตอบข้อสงสัยให้กับท่านได้สองอาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำแล้วมีความสุขคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าอยากทำทำได้หมดแหละครับแต่งานที่ทำแล้วรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตาดูดวงวางแผนชีวิตอ่านดวงอ่านดาวรู้ได้ทันทีว่าพื้นชะตาท่านทำงานอะไรทำแล้วดีมีความสุขและร่ำรวยข้อที่สามคนเราต่างก็มีข้อเสีย แล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายคราวรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพสำหรับตัวท่านเช่นว่าถ้าท่านพูดไม่เก่งต้องฝึกฝนอย่างไรให้พูดเก่งนำเสนอเป็นข้อที่สี่โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั้นเกิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตดังนั้นท่านต้องทำบุญอย่างไรที่จะผ่อนปรนกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรรับผลบุญกุศลและเปิดเส้นทางชีวิตให้ท่านเดินไปอย่างราบรื่นข้อที่ห้าเลขที่บ้านที่อยู่แล้วดีมีความสุขตามชะตาของท่านต้องเป็นเลขที่บ้านเท่าไหร่ข้อที่หกว่าด้วยศาสตร์ของชื่อนามสกุลอักษรสระวรรณยุกต์ที่ส่งเสริมชะตาสำหรับท่านต้องใช้อักษรสระวรรณยุกต์อะไรขึ้นต้นปิดท้ายกับกำลังดวงดาวกำลังตัวเลขเท่าไหร่บริการนี้ก็จะมีคำตอบให้ท่านครับข้อที่เจ็ดหมายเลขมงคลตามชะตาท่านคือหมายเลขอะไรบ้างข้อที่แปดสีส่งเสริมชะตาสีสำหรับงานมงคลสีสำหรับติดต่อธุรกิจสีสำหรับกระเป๋าเงินที่เก็บเงินและสีสำหรับเก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงานซึ่งต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยเคยคุ้นแต่เป็นสีส่งเสริมชะตาที่จะส่งผลดีกับชีวิตท่านได้มากกว่าข้อที่เก้านับตั้งแต่วันนี้ชะตาของท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รู้ตรงนี้ทำไมรู้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้วางแผนชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความมั่นคงยั่งยืนอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคนเราต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยดูดวงวางแผนชีวิตจะบอกท่านได้ว่าอะไรคือจุดเด่นและจุดด้อยที่ท่านต้องวางแผนแก้ไขสามช่องทางบริการส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ให้บริการดูพูดใช้บริการพูดคุยสดๆกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏตรงนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีคนที่ดีตลอดไปสวัสดีครับ